ของสนาม
มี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 มา
อย่าเสียงดังอ่าไหว้พร้อมกันลูกหนึ่งสองสาม สวัสดีครับพบกับ wangkham family เช่นเคยนะครับวันนี้ เรามาซ้อมฟุตบอลอีกครั้งนะครับวันนี้กับลูกๆนะครับทั้งสามคนเรานะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับตากล้องกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ คุณแม่นะครับคุณแม่เป็นตากล้อง นะครับน้องอะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ยัง
น้องคลึก อายุกี่ขวบแล้วลูก
หกขวบ
หกขวบปหนึ่งน้องอะไรลูก มองกล้องหน่อย ตอบน้องพริกน่าจะสิบขวบอ้าวลุยนะครับสวมรองเท้า นะครับ
ยังไม่ถึงสิบเลยด้วย
อันนี้อยู่เก้า อันนี้อยู่เก้าขวบ
บอลเออนั่นแหละ เขาโดนให้อยู่ลูก อ่า เออนั่นแหละดึงให้อยู่ลูกนั่นแหละ ซ้ายทั้งขวาเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายทั้งขวา พลิกให้มันเจอจังหวะอย่าเดินดิ อ่านั่นแหละ ดีลูก แต่เข้าขวาทางไหนจริง โอ้โหชนเสา นี่เอาพลิกมาอย่าเดินดิ เร็ว
<laughs> วืด
ไปเร็วไปมา
<laughs>
ไปเร็วเลย นั่นแหละ ช้าเรื่องเร็ว มาเออ มา นั่นแหละพลิกเยี่ยมพลิกนั่นแหละเอามาเลยลูกมา ไปไหนพลิกไปไหนอะ
นี่เขาให้เล่นตามกรอบ
หาจังหวะให้ได้ลูกหาจังหวะ โอ้โหเรียบร้อยเลยเออยอดเยี่ยมเลย ดูดียิงดีโอ้โห อ่ะ เห็นไหม แต่หาเขาจังหวะ โอ้โหยิงดีเหมือนกันใช้ได้ใช้ได้ ไป วิ่งดิวิ่งวิ่งดิอย่าเดินนั่นแหละเออคนนี้อยู่นั่นแหละ เอาชนกล้วยไม่เป็นไรเอามา มาเร็วลูกมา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  จังหวะให้ได้จังหวะให้ได้ คล่องคล่องเลยดิ แต่แต่หาจังหวะยิง เดี๋ยวจะถอยกันนะประตูเขาก็ไปเอาหมดแล้วถอยไปนั้นน่ะยิงให้เร็ว มาถึงแล้วยิงเลย อย่าหัวเราะดิ มาลูกมา หาจังหวะดึงจังหวะตรงไหน โอ้ยเทปได้เทปได้ ซ้ำๆนี่ โอ้ย เข้าแล้ว
เฮ้ยข้าม ไปผี
เร็ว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 มามาพี่มาเออนั่นแหละเริ่มคล่องแล้วพี่เออได้การละเออ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมา ทำตัวต่ำๆนี่ต่ำๆอย่าตัวตรงดิเออนั่นแหละนั่นแหละเป็นธรรมชาติ เอ้ยเข้าไปนะ ไปเอาบอลเลยพึ่งมา พึ่งมาทำตัวทำตัวต่ำๆลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาอย่าบอก เออนั่นแหละลูกดึงดึงเดินเร็วทำอะไรเร็วดิทำให้เร็วแต่เข้าขวาหาจังหวะ โอ้ย
เอาอ่ะ
เออเอาเร็วเร็วพิงมา
จะจอกว่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว เดินลูกทำตัวต่ำๆเออนั่นแหละ เออโอ้ยไม่เข้า
<laughs>
วนในหนึ่งเสา
ฮะ
วนนอกในหนึ่งเสา เอาสวยพึ่งสวยเอามาลูก ทำตัวต่ำๆนั่นแหละดึงบอลนั่นแหละลูกไป สวยไป มา หาจังหวะ ยิงให้เร็วดิเขาเข้าไปแย่งแล้วประตูมาแล้วนะ ถอยมาอีกวิ่งเข้ามามงทำตัวนี้ลูกทำนี้ทำนี้ ทำตัวต่ำๆเข้ามาอีกเข้ามาอีกโมงเมื่อกี้เหมือนที่พ่อพายสอนนะ อ่าหนึ่งสองสามมาเลย โอ้ยหมู เอาอีกลูกหนึ่งมา อย่าทำเล่นดิไปที่เดิมไปมาบอลมาลูก ประตูครับนะเอาวิ่งเข้ามาเร็วเร็ว โอ้ย
<laughs>
เอามาทำไงพลิกมามงพลิกไปประตู พลิกวิ่งเข้ามามงเลยนะ ไปวิ่งเข้ามาเร็วๆมา
เออ
เออนั่นแหละแจ๋วเออ
ไปไม่เป็น
<laughs>
เดี๋ยวรอมองไป
เอามาพลิกมา เร็วๆไปไปวิ่งไปดิวิ่งอ้อมกลวยไป เอามาเร็วๆเร็วๆแข็งแข็ง เออ
ไม่เข้า
มา เอ้ยโมงขึ้นกันหลัง
ไป
อ่าไปวิ่งเหมือนน้องซะก่อน มาครับมามาให้เร็วลูกเออโอเค เพิ่มความเร็วขึ้น อ่านั่นแหละนั่นแหละ หาจังหวะยิง โอเคไป หาจังหวะยิงให้ได้ลูก โอเคไม่ตรงกรอบเลยมา
พลิกเริ่มเลยไปเลย
ลูกให้ให้เร็วขึ้นถ้าพอได้แล้วก็เร็วขึ้น เร็วดิคู่ต่อสู้ก็มาแย่งเราหมดแล้วแบบเนี้ยช้า หาจังหวะยิง เออเอาพึกมา นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละดีนั่นแหละให้เร็วให้เร็วขาแข้งให้เร็ว นั่นแหละดึงนั่นแหละ แจ๋วลูกแจ๋วดึงบอล โอเค นั่นแหละเข้าซองให้ได้ลูกไปเร็วเร็วเร็วให้เร็วให้เร็วเข้าซ้ายก็ยิงซ้ายเข้าขวาก็ยิงขวา ยิงอ่านั่นแหละ <laughs> แจ๋วเร็วพี่พี่มาแล้วเดี๋ยวพี่ยิง <laughs> อัดตูดน้องทำไม แจ๋วบอลเร็ว
เจอเจอไหมเจอไหม
ไปลูกไปไปเริ่มใหม่เร็วเร็วเร็ว แต่อย่าใช้มือดิพิกใช้เท้าตลอดเล่นบอลใช้เท้าตลอดอย่าใช้มือ บอลโด่งแล้วก็ใช้เท้าจับบอลอ่าพึกวิ่งมาพึกจอกมาจอกมาอ่า นั่นแหละลูกไปนู่นมานี่ไปนู่น พีกมาวิ่งเหมือนน้องก่อน ให้เร็วให้เร็วน้องแซงแล้วน้องไล่มาแล้วไล่ตูดไปแล้ว เออไปไปเร็วเร็วแข่งกันเลยแข่งกันเลย เออ น้องอย่าหัวเราะดิลูกอ่าเข้าซ้ายก็ยิงซ้ายลูกใครยิงก่อนนะน้องยิงก่อนนะน้องเข้าไปก่อนแล้ว สุดยอดเลยสุดยอดเลยเจ้าเจ้าเจ้า ยิงซิกแซกซิกแซกซิกแซกมา อ่ายิง นั่นแหละลูก ผมไปเริ่มจากน้องหนุ่มมาเห็นไหมน้องเริ่มอยู่นู่นนะพีค ไปเริ่มจากน้องมาไป ไป น้องมาลูกมา พีคไปเริ่มที่บันไดมาก่อนนั่นแหละลูกนั่นแหละ นั่นแหละยิ่งถอยหลังก็ได้นั่นแหละฝึกนั่นแหละแจ๋ว อ่าฝึกการทรงตัวลูก เอามาถึงแล้วใส่เลยนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ถอยหลังมาพีคถอยหลังมา ถอยหลังถอยหลัง เอายิง อ่า โอเคน้องไป
มึงบอลได้กับ
อ่าข้างหน้ามาที่นี่อ่านั่นแหละมาลูกมา ตอนนี้มีแววครับ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมา เดี๋ยวแล้วยิงเลย ใส่ เออเออนั่นแหละลูกได้หนึ่งได้สองกันพอหนึ่ง เออเอาที่แรกก็ได้น้อยๆก่อนก็ได้ อ่านั่นแหละลูกนั่นแหละ วางก่อนวางกล้วยก่อน
ฟิว พอเดี๋ยวโชว์บึ้มถ้าบึ้มไม่
ไม่บึ้มไม่บึ้มไม่บึ้มบอลทุกวันนี้เขาเล่นกับพื้นลูก
โอ้ย อาจจะไม่ ชน
อืม ฝึกไปเรื่อยๆอันดับแรกก็ได้ครั้งเดียวก่อน ตกแล้วก็โยนใหม่เออแล้วก็ได้สองไปเรื่อยๆเลยลูก อืม โอเค อ่าโอเคลูกนะครับเสร็จแล้วก็ถอดรองเท้านะโอ้แล้วนอนทำไมอ่ะ อ่าถอดรองเท้าเก็บสัมภาระ เตรียมกลับบ้านลูกถอดรองเท้าเก็บสัมภาระเตรียมกลับบ้าน
ไอ้พึ่งมันมาแก้แค้นโดนอ่าน
มาลูกมาถอดรองเท้าเลย แก้เชือกเลยลูกแก้เชือกก่อน ถ้าดึงอย่างนั้นรองเท้าก็พังหมดละ แก้เชือกออกก่อน เห็นไหมเชือกที่มัดน่ะดึงเลย ดึงเชือกก่อนดึงเชือกก่อน อย่าถอดอย่างนั้นรองเท้าจะพังเออนั่นแหละดึงเชือก ดึงปมนี้ก่อนปมสั้นเนี่ยเออนั่นแหละมือมือขวาเนี่ยดึงอย่าไปดึงพร้อมกันสิเออดึงเออดึงดึงเลยลูกดึงดึงแรง เออนั่นแหละหลุดแล้วทีนี้ก็ไปดึงปลายเชือก
เนี่ย
เออนั่นแหละ
เรารองเท้ากัน
เออนั่นแหละดึงอีกปมหนึ่ง อืมพี่พลิก คืนสายเชือกรองเท้าให้ดีๆเชือกรองเท้าดีม้วนดีๆลูกถุงเท้า อ่าดึงดึงปลายมันพลิกดึงปลายมันพลิกก่อนนี่อ่านั่นแหละปลายอ่าดึงเลย เออนั่นแหละ นั่นก็ คืนเชือกดีๆ ผมเหมือนเดิมแหละก็ปลดออกให้หมดก่อนดิ จะหลุดอยู่แล้วอ่ะ นั่นแหละฝึกหมดลูกตั้งแต่มัดเชือกรองเท้า ผูกเชือกรองเท้าต้องฝึกให้หมดทุกอย่าง
มันเป็น
อ่า ต้องมัดให้ได้แล้วฝึกให้ได้ทุกอย่างเราต้องช่วยเหลือตัวเอง ให้มากไม่ใช่ให้คนอื่นช่วยตลอด โค้ชคนแรกของหนูก็คือพ่อนี่แหละ อ่า
โค้ชจุดต่อไปคอยดูการสลับ
อ่าโค้ชต่อไปก็คุณครู คุณครูโค้ช
โค้ชที่สามก็คือ
เก่งมากเลยนั่นแหละนั่นแหละได้แล้ว ทีนี้ก็ละเชือกมันออกก่อนอ่า อ่าครั้งนี้แบบนี้ อ่าทำเหมือนเดิม
ถอดรองเท้าก่อน
อ่าดึงตัวปมที่สั้นที่สุดก่อน อ่านั่นแหละเสร็จแล้วมาดึงเนี่ยเชือกนี้ ตรงปลายมันน่ะ นู่นตัวนั้นนะลูกเออนั่นแหละนั่นแหละดึงดึงอันเดียวเออดึงเลยนั่นแหละอ๋อตัวนี้ปลดตัวนี้ก่อนอ่า นั่นแหละ อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับการฝึกซ้อมฟุตบอลฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลนะครับ ของครอบครัว wangkham family ของเรานะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ